คุณผู้ชมรับชมการออกรางวัลที่ 5 อยู่นะครับขณะที่รับชมนั้นตอนนี้ผมขออนุญาตพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับกรรมการท่านหนึ่งนะวันนี้ให้เกียรติมาเป็นกรรมการในการออกรางวัลนะครับคุณกฤษฎีพวงประยงหรือว่าคุณแบงค์กฤษฎีพิธีกรและก็นักแสดงนะครับวันนี้เป็นกรรมการในฐานะของสื่อมวลชนด้วยนะครับสวัสดีนะครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ คุณแบงค์ครับพูดถึงเรื่องของการออกรางวัลและการสร้างความน่าเชื่อถือและความโปร่งใสให้กับประชาชนได้รับทราบนะครับ
ครับ ครับผมเชื่อว่า ความโปร่งใสและความน่าเชื่อถือเนี่ยทางกองสลากก็ได้มีการประชาสัมพันธ์มาในระดับหนึ่ง
ครับ
พอมาวันนี้ได้มาเป็นกรรมการเองก็อยากจะบอกท่านผู้ชมทางบ้านว่ากว่าจะได้ออกมาแต่ละหนึ่งงวดเนี่ยเขามีขั้นตอนหลายๆขั้นตอนมากก่อนที่จะออกคือมันจะมีขั้นตอนมากกว่าที่ท่านได้ดูในทีวีนะฮะ
ครับ ครับ
ทางกรรมการอย่างผมได้เห็นก็ทำให้ขอพูดแบบชาวบ้านแล้วกัน
ครับ
ถ้ามันจะล็อกหรือมันจะโกงเนี่ยมันยากมากๆมันแทบจะไม่มีทางเลยดีกว่าครับ
มันทำไม่ได้นะ ครับเรื่องของมาตรฐานความโปร่งใสต่างๆ
ครับ ครับ
คือคุณแบงค์ได้เห็นทั้งพวกอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงก่อนจะขึ้นเวทีด้วยใช่ไหมฮะและทุกขั้นตอนเนี่ยโอ้โหกรรมการต้องดูจับตามองทุกขั้นตอนถูกต้องไหมฮะ
ครับผมใช่ครับ ใช่ครับ ผมเชื่อเลยว่าชาวบ้านเนี่ยอาจจะมีอคติกับเรื่องตรงนี้อยู่แต่วันนี้ผมจะมาขอยืนยันด้วยตัวของผมเองเลยนะกับการที่ได้เห็นขั้นตอนต่างๆเนี่ยไม่น่าจะมีเรื่องพวกนี้แน่นอนค่อนข้างน่าเชื่อถือแล้วก็โปร่งใสอย่างแน่นอนครับ
ครับ ครับ นี่ครับยืนยันนะฮะจากกรรมการซึ่งเป็นผู้แทนสื่อมวลชนด้วยนะครับขอบพระคุณคุณแบงค์กฤษฎีมากๆนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
แต่อยาก